สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับ เสาร์นี้ก็มายามกุ้งครับ บรรยากาศ แดดบ่ทันออกครับ สิยามกุ้งสามหลังนี่ก่อนครับ โอ้น้ำก็ลดหมดเลย สิเป็นยังไงเนาะนี่ ยามแล้วก็สิใส่ไว้ต่อว่า เบิ่งก่อน ได้รุ่นบ่ มึงเหงื่อหมดแล้วบ่ เอา เบิ่งหลังแรกก่อนเทศก่อนเลย สิเป็นจังไดหมานหรือบ่หมาน ห่วย เป็นจังไดเนาะเขาบ่เนาะกุ้งก็จะเงียบแหละ โอ้โห มีทุกอย่างเลย กุ้งหอยปูปลา เดี๋ยวค่อยไปคัดครับ กุ้งหอยปูปลาครับ เดี๋ยวปูเอาออกก่อน อ่ะเนี่ยคือกันละพี่น้องเลย นี่ ปุ่มปุ่ม สุดยอด จัดไปเดี๋ยว เทก่อนครับ หลังที่สองครับนี่หลังที่สองสิเป็นจังได โอ้โห ฝุ่นหลายเข่าบ่ อันนี้ หอยหลาย เขาอยู่แต่หอยหลาย ยามขึ้นหอยมันเข่าหลายครับ ไปคัดออก ก็โอเคอยู่ครับ นี่ปุ่มปุ่ม มีทุกอย่างคือเก่า หลังที่สาม หลังที่สามจะเป็นยังไงเข้าจวดไหม โอ้ทุกอย่างเลยครับพี่น้อง ไหนล่ะ โอ้น นี่ หมดทุกอย่างอยู่ในนี่หมด โอ้ยจวดอย่างเดียวเอา เก็บก่อนครับเก็บก่อนเดี๋ยวไปคัดแยก นี่ครับพี่น้อง อยู่นี่เก้าหลังครับเบิ้งเอาครับ จุ่มใส่กันเนี่ยเก้าหลัง สิเป็นจังใดครับ เอามาลุ้นกัน สองหลังแรกก่อนเลย นี่เอาเบื้องหลังนี่ก่อน เป็นจังไดปุ่มปุ่มบ่ พอได้อยู่ หลังแรก หลังที่สอง โอเคครับ ถือว่าได้อยู่ครับ อาจจะบนหลาย ตอนนี้มันกระจายกันเขาเดี๋ยว เก็บก่อนครับ โอ้พี่น้องหลังนี้ก็โอเคแล้วครับ พอได้อยู่ สวยงามเลย ใส่ถุงใส่ถุง เรียบร้อย ใส่ไปคือเก่าครับ เอา สามหลังอีกสามหลังครับเก็บหมด นี่สามหลังครับ เป็นจังได อึ๊บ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 เลย ผลงานเรา โอเคอยู่ครับนี่ เดี๋ยวเก็บใส่ เรียบร้อยก่อนครับ จัดไป หลังสุดท้ายครับพี่น้องครับ มันลุ้นกัน โอ้หอยกับหลายบาทนี่ หลังสุดท้าย โอเคอยู่ครับหลังสุดท้ายหมดนะ อุ้มปรุมอุ้มปรุม นี่ครับ หลังสุดท้ายเฮาเอาเดี๋ยวก็เก็บก่อนครับ